คลิปนี้เรามาฟังกันหน่อยนะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเปลี่ยนเครื่องย้ายเครื่องของแอปธนาคารต่างๆนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ มีธนาคารไหนบ้างนะครับ ที่มันสามารถเปลี่ยนได้นะอย่างเช่นตัวผมเนี่ยกล้องมือถือผมเสียนะครับ แต่ว่าต้องการใช้กล้อง เขาให้ยกระดับความปลอดภัยสแกนใบหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชม อย่างเช่นผมใช้ธนาคารของแอป TTB Touch หรือธนาคารทหารไทยธนชาตินะท่านผู้ชมก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือมายกตัวอย่างกันหน่อยว่าแอป TTB Touch ให้สแกนใบหน้าทำไมเพื่ออะไร นะเพื่อระดับความปลอดภัยกันนะครับ ในยุคปัจจุบันในยุคเวอร์ชัน12 แล้วนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยเวอร์ชัน13 แล้ว นะ ใกล้จะเวอร์ชัน14 แล้วนะครับใกล้จะเวอร์ชัน15 แล้ว นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ยังไม่ถึงเวอร์ชัน15 นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าเรามีบัตรเดบิตนะครับ เรามีบัตรเดบิตแล้วนะครับ เราอยากจะเข้าใช้งานด้วยบัตรเดบิตได้ไหม อันนี้ก็คือเราสามารถเข้าใช้บัตรเดบิต เข้าใช้งานด้วยบัตรเดบิตได้นะครับท่านผู้ชม ก็คือมีกี่แบงค์นะครับ ก็คืออย่างนี้เลย มีอยู่2ธนาคารที่เราทำมือถือเสีย ทำมือถือกล้องเสีย นะไม่ใช่ทำมือถือเสียนะทำมือถือกล้องเสีย นะครับทำมือถือกล้องเสีย อย่างเช่นกล้องเสียนะครับ กล้องเนี้ยเสีย ตรงเนี้ยมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ โอเคปะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กล้องเสียนะครับ ผมดูว่ามีใครโทรมาไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยกล้องเสียเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กล้องเสียถ่ายรูปสแกนใบหน้าไม่ได้ทำอย่างไร นะก็คืออย่างนี้เลยนะครับมีธนาคารด้วยกัน2ธนาคารนะ อย่างเช่น TTB กรุงเทพ นะบัวหลวง M Banking นะครับ ก็คือที่ มันไม่สามารถสแกนใบหน้าได้นะครับ อย่างเช่น โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ก็คือมันสามารถสแกนใบหน้าได้นะ ก็คือมันจะเป็นมานี้เลย นะครับ โอเคปะ ใครมีบัตรเดบิตอยู่นะครับ ก็คือมันสามารถเข้าด้วยบัตรเดบิตได้นะ โดยกดเข้าไปที่คำว่า สมัครด้วยบริการอื่นๆนะของ TTB นะ จากนั้นเราก็ใส่เลขบัตรเดบิต ATM เข้าไป นะ โดยใส่เลขบัตรเดบิต ATM 16 ตัวเข้าไปนะครับ จากนั้นใส่รหัส อะไรอ่ะ ใส่รหัสพินของ ATM นะครับ ก็จะ ประมาณนี้เลยครับโอเคปะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับโอเคปะ จากนั้นนะครับเขาจะส่งรหัส OTP มานะครับโอเคปะ รหัส OTP มันก็จะเด้งมาที่เบอร์นี้นะครับอย่าใช้เบอร์อื่นในการลงทะเบียนนะไม่งั้นซิมอาจจะไม่ตรงกันนะครับโอเคปะก็จะมานี้เลยเขาจะให้เราตั้งรหัสพินใหม่นะตั้งรหัสพินอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมอย่าไปตั้งรหัสพินแบบไม่ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมก็จะ มานี้เลยครับ แล้วก็อีกตอนนึงนะครับก็คือธนาคารกรุงเทพก็ทำคล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้ผมไม่บอกนะผมไม่ได้ใช้ธนาคารกรุงเทพนะผมใช้แค่ธนาคาร TTB พอ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคปะ มันก็จะเป็นมานี้ธนาคารกรุงเทพก็ใช้คล้ายๆกัน กับ TTB เลยนะครับแต่แอปธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่า มันจะให้เราสแกนใบหน้ายากกว่า TTB นะครับโอเคปะ แต่ว่า TTB เนี่ย มันให้สแกนใบหน้าโคตรยากเลยนะ ก็คือเวลากล้องมือถือเสียนะ เราไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใช่ไหม เราก็สามารถเข้าด้วยบัตรเดบิตได้นั่นแหละ นะใครที่ จะเข้าด้วยรหัสเริ่มใช้งานนะครับแต่ไม่มีบัตร ATM ทำอย่างไรนะครับก็คืออย่างนี้เลยไปขอรหัสเริ่มใช้งาน8หลักมานะครับแล้วก็ธนาคารกรุงเทพไปขอรหัสuser ID password มานะครับ password มาก็ไปขอมาเลย นะครับโอเคปะ ไปขอมาเลยจบก็จะมานี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งไปเลยนะครับเข้าใช้งานได้แล้วนะครับไม่ต้องสแกนใบหน้า โอเคก็จบไว้แล้วครับสวัสดีครับ